สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดียามตอนเช้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ทิดหนวดสิพามาโละหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องหน่อไม้หลายครับสิโละไป แกงจักหน่อหนึงเลยกะสิให้มาดาม เพิ่นเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับหน่อไม้ขวด เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะครับผม แอนอย่าเพิ่งหยอกลูกเดี๋ยว เอาพี่น้องเดี๋ยวทิดหนวดสิขอตัดหน่อไม้ก่อนครับยุ่งกับหลาย ลูกไส้กับกวนไปลูกไป มาคนเดียวพี่น้องมื้อนี้ ไปแกงกินกับย่างเนื้อแข็งดู หลายพี่น้องเอ้ยบ่ออกก็บ่ได้ ขึ้นล่ำเบิดล่ะ ใบใหญ่ก่อน มีอีกไหม ตัดอย่างเดียวพี่น้อง โอ้นี่พี่เงาเห็นไหม เอ้า บ่ให้มันขึ้น ตัดจ่าโพด อ่อนมีแต่โยงมีหดหมดตัว พี่น้อง มาพี่น้อง เอามาแล้วก็ ซ้อมบันนี่ ซ้อมให้มาดามเพิ่นจักขาครับ ยาวโพดปล่อยให้มันขึ้นบ่ได้หลายโพดพี่น้องเอ้ย แก่ก็เสียดาย เลือกเอาหมองมันอ่อนเอา ไว้เฮ็ดหน่อไม้สุก ไว้ทำหน่อไม้ส้มกินพี่น้อง อ่ะพี่น้องทิดหนวดกะ สิขอ สอมหน่อไม้มันแล้วครับแล้วก็สิไป ให้มาดามเพิ่นซับไว้ทิดหนวดก็สิออกไปตัดหญ้าต่อ แล้วก็ สิ เจอกันอีกเทื่อกะตอนแกงพี่น้องเนาะเดี๋ยวแกงเดี๋ยวยังกินน้ำกันพี่น้องโอเคครับ มาพี่น้อง แล้วแล้วครับมากินข้าวเที่ยงน้ำกันมานี่ เวลาสี่โมงพี่น้อง ไก่ขวำหม้อข้าวพี่น้องเอ้ยขวำหม้อหนึ่ง สงสัยสิ ใส่บ่วงพี่น้องไปตักเอาน้ำหม้อหนึ่งหาดใส่ มาดามกันยากลูก นะพี่น้อง แกงหน่อไม้ ไอ้กำลังหินหินเลยเลยพี่น้องฮ้อนๆเลยสี่โมง นี่ปลาส้มพี่น้อง ปลาส้มมาจากลพบุรีนะครับ ขอบคุณนะครับที่ส่งมาให้พี่นุเอามาส่งไม่ใช่ว่าเอามาส่งมาให้ดอก แซ่บพี่น้อง ผักบ่มีหยังหลายดอกพี่น้องมะเขือหน่วยเดียว ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กด ไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยเด้อครับเด้อ คำแรกพี่น้องซีมเบิ่งก่อนมาดามแกงครับอันนี้
เค็มบ่
ไม่เค็ม
กลัวแต่แต่เค็ม
มามาพี่น้องมา แข่เลือดตอนเดียวพี่น้อง
ไม่ได้คุยกับเธอหรอกฉันไม่ได้คุยกับเธอหรอก เธองี่เง่านะเธอ เธอเธอเธอ
เดี๋ยวจะพากัน ต้ม เส้นพี่น้อง ต้มก๋วยจั๊บยวนบ่ ก๋วยจั๊บยวนแค่ หยอดมะละขี้นกพี่น้อง ศูนย์แห้งร้ายพี่น้องเบิ่งไก่เห็ดเข่า แห้งหิวแห้งคัก มาพี่น้องมา อย่าว่ากันเด้อพี่น้องคลิปนี้ มิติใหม่แห่งการกินข้าวเหนียว สดคาติ๊บเลยพี่น้องตักเอาคือข้าวเจ้าเนี่ย สิทิมก็เสียดาย
มาดามไปเดินต่อให้อีก
มาดัง ฮุบขึ้นหนึ่งให้อีก พริกปลูกเองเลยพี่น้องพริกเนี่ยงาม กินกับผสมเข้ากันทั้งก็ยัง สั่งแต่มันจำน้ำบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันได้สดกินจริงๆกันเนี่ย
เอ้าจะทำไงได้ขนาดแค่เอานั้นคนยังติดไม้ติดมือเต็มไปหมด
นั่งหัวเสย สาดไก่ครับปาดข้อกินเบิดอยู่พี่น้องกัน
เรียนหมูหน้าตัวไก่
ยอมเลย
ได้ยินเสียงนั่นโคมอะไรวะ
เด็ดงานมากไม่เมื่อยพี่น้องเอ้ย เบื่อหน่อยสะสะมา หิวเขาก็หิว มาว่าเรื่อนเมียวะ พ่อ ฉันมีอะไรจะบอกวะ เป็นอย่างน้อวะ ว่ามันเรื่องบ่ใหญ่บ่หลวงอันนี้โอ้เรื่องใหญ่หลวงครับพี่น้องมันหิวได้ซ้ำเลยเรื่องใหญ่หลวง บ่แต่เพิ่นว่า ไก่ขวำหม้อเขาเท่านั้นแหละพี่น้องโอ้ย สวนวือๆเลย
อุ้มลูกมึงกูไปหยิบข้าวมึง กูไปหยิบมอน
มันดำมันยากทั้งลูก กินทั้งสี่เลยพี่น้อง กินเพื่ออยู่ แบบแซ่บ
อืมอืมเล็บอะเล็บอะเล็บอะ
เหือเดินเหือเดิน
เล็บ จิ้มลูกตาตัวเองแล้ว พอเลยไม่ต้องฉีดเลย ฉีด ไม่ให้กินเลยพอแล้ว
อืมพริกหวานพี่น้อง ปลูกเองงามๆพี่น้องพริกก็ได้ อืม เหือสั่นออกบาน อืมน้ำจิ้มมันเข้ไปไหนวะ เรื่องน้ำจิ้มแขพี่น้อง โอ้ย มาดามกระซูนพ่อมาดามอยากให้ไก่ บ่กินน้ำเลย
โอ้ แต่ละวัน
ซีฟู้ดพี่น้องซีฟู้ด ง่ายๆพี่น้องมื้อนี้
แต่ละวันมีแต่ดีๆทั้งนั้นเช้ามาก็ ขี้บ้างแหละ
อืม อืม แซ่บ หน่อไม้ ลวกเนื้อแข เหลือ ปิ้ง ปลาส้มโอ้ย โทษขอโทษขออภัยพี่น้องเหือมันสาดแห้งเลย ฝนตกลิ่นๆเลยพี่น้อง อืมบ่บ่ ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนแกงใหม่วะ โอ้ย มันเฟสพี่น้อง มันก็เผ็ดแจ่วซีฟู้ดบ่ ซีฟู้ดเนื้อแข พี่น้องเนื้อแค่ อืม เบิร์ด วันนี้ก่อน ว่ายังไม่ย่างอีกครับ เบื่อพี่น้องเลยเนื้อแค่ จะย่างดูก็ได้จะกินเมนูอื่นลองกินเมนูอื่นบ้าง พอดีมี เอฟ ซี เพิ่นส่ง เส้นมาให้ สองเจ้าพี่น้องเลย เข้าทางเลย ต้มเส้น เนื้อแค่ เอาพี่น้อง บ่ทันละอิ่มดอกหากมันฮ้อน ทิดหนวดสิปิดคลิปก่อน <laughs> สิถอดเสื้อกินพี่น้องบาดนี้ กะ คลิปนี้กะ สำนี่แหละพี่น้องกินอยู่ง่ายๆตามสไตล์ไก่ขว่ำหม้อหนึ่งเขา <laughs> ก็เลยได้ตักกินพี่น้องเลยมิติใหม่แห่งการกินข้าวเหนียว สุดท้ายนี้คือเก่าพี่น้องขอให้พี่น้องพ้นโรคพ้นภัยห่างไกลสิ่งอันตรายด้วยครับเด้อ อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ทิดหนวดในเด้อครับพี่น้องเด้อ สุดท้ายคือเก่าพี่น้องสวัสดีครับ